ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี บ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่ง กลายเป็นสถานที่ของพิธีกรรมสยอง พิธีที่คนในบ้านเชื่อว่า จะได้ใกล้ชิดพระอินทร์ หญิงวัยกลางคนชื่อกาญจนา เธอเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่บอกว่าพระอินทร์เลือกเธอ เธอคือคนเดียวที่ต้องทำพิธี เพื่อเปิดประตูสวรรค์ ในคืนนั้นเสียงสวดดังขึ้นกลางบ้าน เธอจุดธูปนับสิบ ดึงลูกสาวมานั่งกลางห้อง บอกว่าจะชำระสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างลูก เพื่อถวายให้พระอินทร์ เช้าวันต่อมา ตำรวจพบร่างเด็กหญิงในสภาพสยดสยอง บนพื้นเต็มไปด้วยคราบเลือดและเครื่องบูชา แม่ ยายและญาติอีกสองคน ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ทุกคนพูดเพียงว่า พิธีเสร็จแล้ว พระอินทร์จะพาเราไปสวรรค์ ชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุมักได้ยินเสียงสวดแปลกๆทุกคืน กลิ่นธูปแรงจนหายใจไม่ออก หลังเหตุการณ์นั้น บ้านหลังนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าอีกเลย เขาว่ากลางคืนยังได้ยินเสียงเด็กเรียกแม่ พร้อมเสียงกระซิบเบาๆว่า พระอินทร์มารับแล้ว บางความเชื่ออาจเริ่มจากศรัทธา แต่เมื่อข้ามเส้น ศรัทธาอาจกลายเป็นความวิปลาส